เราบีบพอมเฟรตใส่น้ำปลากะเอา ใส่น้ำมะขามเปียก ไฟอ่อนนะ เดี๋ยวน้ำตาลไหม้ เราว่าได้แล้ว แล้วตั้งไว้ให้เย็น ใช้ไฟอ่อนนะ ระวังของไหม้ ก็ได้นะ โอเค ปิด นี่คือปลา ปลาจาระเม็ดดำนะคะ ตัวนี้ หนึ่งกิโลนะ สองร้อยบาท เอาเหงือกออกให้เรียบร้อย ตัวแค่นี้นะ ตัวแค่นี้หนึ่งกิโลสองร้อยบาท โอเค เดี๋ยวมา อันนี้คือปลานะคะ หั่นชิ้นใหญ่หน่อยนะ เดี๋ยวเวลาทอดแล้วมันหดเล็ก แล้วเราก็จะโรยด้วยแป้งทอดกรอบบางๆ อันนี้ก็โรยด้วยนะ โอ้ นี่นะ เออ ก็เลยว่าแค่นี้พอ อันนี้ปลาที่ทอดนะ นี่เนื้อปลาที่ทอด อันนี้คือหอมเจียวแล้วก็พริกทอด อันนี้คือ ซอสมะขาม เนาะ เดี๋ยวไปแต่งจาน